ก็กราบสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย ตอนนี้เรากำลังมาอยู่ในเกม Super Sus ตอนนี้เราก็จะมารีวิวบทบาทนักสืบ ความสามารถของนักสืบก็คือสามารถเห็นรอยตีน แล้วก็ถ้ามีศพเราก็สามารถชันสูตรศพได้ แล้วก็ชันสูตรศพปุ๊บมันจะชี้ไปหาคนที่ปาด นั่นแหละ โอเค ไปเรามาเล่นกันเลยดีกว่า
รู้เปล่า
ตอนนี้เราได้ด่านที่ 1ไง ด่านแห่ง นางเห็นตัวแฝงมึงจะดับไฟอะไรนักหนา
ไม่เคยพลาดสักเบาะแสเดียว
โอเค ตอนต้นเกมก็ขอให้ไม่โดนปาดก่อนละกัน เพราะส่วนใหญ่ตอนต้นเกมแม่งโดนปาดเกือบทุกเกม แม่งมีบทจอมมีเหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ กูเกลียดมึงอีจอมโจร อีเหี้ยมึงไปทำอะไรหาในห้องลูกตัด โอเค น้ำเงินปาด กดศพแม่งเลยแล้วกันอีดอก โอเคทุกคน เราได้ตัวแฝงหนึ่งตัวแล้ว ไอ้น้ำเงิน อันนี้ผมเป็นนักสืบนะ อันนี้ผมเดินตามรอยตีนน้ำเงินกับน้ำตาล อยู่ดีน้ำตาลตายหน้าห้องไฟ แล้วก็น้ำเงินก็เดินหนีไปเลย เอาน้ำเงินไป น้ำเงินน่าจะตัวแฝงแหละ
เอาชมพูไว้ เอาน้ำเงินไป น้ำเงินไปเลย
ขอโทษทีทุกคนกดผิด
ไม่ไงก็งงชมพูเดินเข้ามาแล้วก็เดินออกมา ไม่มีอะไร แต่งั้นถ้าเราเป็นไร
เราเป็นไรแจ็คของจริง ไม่ได้โกหก
น้ำตาลไม่ดิ
จะให้ผมเดาใครล่ะ
น้ำตาลแห้งแล้ว
ใครเป็นจอมโจรสนใจขโมย
ม่วงเป็นไวแตก แล้วก็ชมพูเป็นไวแตก
ใจผมปะ
<laughs> ไวแตก
เราน้ำเงินไปดี
โดนจับโป๊ะได้ตัวหนึ่งตัวแฝง
ไอ้น้ำเงินน่าจะต้มตุ๋น เชื่อน้ำเงินต้มตุ๋นเชี่ย
เออจะเดาก็เดามาให้เดาก็เดาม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 าจะบูดก็บูดมาไอ้เหี้ย
ก็ sniper นั่นแหละเพราะว่าถ้าเป็นต้มตุ๋นมันปาดแล้วหนีแล้ว
โหวตเอาโหวตเอา โอ้กูบอกว่าโหวตเอา
โอเคได้ตัวแฝงไปแล้วหนึ่ง แล้วก็ไว้ใจตายห่าไปแล้วหนึ่ง โอเคทำ quest เสร็จสายไฟเรียบร้อย แล้วก็ตบปุ่มกัน อะไรวะ
เอามินมินจะทำอะไรอะมิน
ขอเล่นเสียงกันหน่อย
เอามินจะทำอะไร ข้าไม่ใช่จอมโจรนะผมเป็นจอมโจรเองแหละ ถ้าจะเดาถ้าเอาไว้จะเดาอ่ะ ถ้าไว้จะเดาก็เดามา จะได้ออก จะเอาบัตรจอมโจรมา สีขาวไม่ใช่จอมโจรนะ กี้ผมจะสับกับสีขาวแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้อะ ก็เอาตัวแฝงออก ไปตัวหนึ่ง
ไม่กล้าเดาอ่ะ เดี๋ยวตาย ก็แต่ว่าเป็นจอมโจรกินอ่ะก็มาขโมยใจผม
แต่ประเด็นก็คือ
จะเอาตกลงเอาเขียวหรือขาวก่อนงั้นเราขาวก่อนนะ ค่อยเอาเขียว
ยังไงเนี่ย ก็คือเขียวหรือขาวหรือม่วงจอมโจรฮัลโหล ตอนไอ้เขียวบอกว่าไอ้ขาวสับแต่ขาวบอกว่าทำนายไอ้ม่วงบอกว่าไว้แจ็ค ลองเอาไอ้เขียวไปก่อนก็ได้นะแล้วค่อยมาคิดกันทีหลัง
อ้าว
เอาเขียวไปเร็วเขียวไปเร็วเขียวไปเร็ว
ถ้ากลัวมึงอ่ะขโมยกลัวมึงลองเดากูดิมึงลองเดากูดิมึงขาวมึงลองเดากูดิ
เขียวไปเขียวไป ไม่ต้องให้มันมาขโมยของคนอื่นหรอก
ขาวบอกว่าทำนายจ้าม่วงมึงลืมแล้วเหรอ เอาจอมโจรออกไปก่อนเพราะกูเกลียดขี้หน้ามัน เมื่อกี้เราเดินผ่านม่วงกับส้มปะ ไม่น่าจะใช่ กูจะรับบทเป็นเจ้าหน้าที่ห้องไฟแล้วเนี่ยแม่งไฟดับทีไรกูเดินไปแก้ทุกที ผมจำไม่ผิดก็อันนี้ผมจำไม่ผิดนะอันนี้ผมเดินผ่านม่วงกับส้ม ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าม่วงเป็นไวแจ็คม่วงลองเดาใครสักคนหนึ่งว่าต้มตุ๋นดิมันก็จะได้โหวตง่าย
ข้ามไปข้ามไป ข้ามไป ข้ามไปเดี๋ยวทำมาให้ดูข้ามไป ข้ามไปเลยนะข้ามไปเลย
เออแล้วทำอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผม จะเดาส้มต้มตุ๋น ได้ผมตายก็เอาขาไปจบ ไม่ต้องข้ามแล้ว แต่ผมเดาส้มเอง ผมอยู่ห้องอาวุธกำลังยิงอาวุธอยู่ ศพอยู่ที่ไหนไม่รู้นะ แต่ที่รู้เห็นที่ฟาร์มินเดินไปด้านล่าง
กูบอกว่าข้ามแพ้ มึงอย่าเดามึงเดามึงตาย กูบอกว่าข้ามแค่นั้นแหละ
ม่วงไวแจ็คจริงไหมเนี่ย โหส้มแม่งเลยแล้วกัน <laughs> แล้วม่วงมึงไว้แจ็คจริงไหมเนี่ย คือกูจำได้ว่าตอนต้นเกมกูเดินผ่านมึงนะม่วง นี่ตอนเกิดมาปุ๊บกูเดินมาสวนไว้ตรงนี้เลย แล้วกูจำได้ว่ามึงพุ่งมาเลยนะม่วง จริงๆกูเกิดใกล้ๆเหลืองแล้วแหละแล้วกูเกิดใกล้ๆขาวแล้วแหละ มีม่วงเดินมาแก้
มึงทำไมรีบจังกูกำลังจะยิงมันไอ้ขาวเอ้ยกูจะชนะด้วยหน่อยเฮีย
Yeah!
เอ้ย กูจะยิงไอ้น้ำเงินก็ไม่เอาสปินมา
Victory! Unlimited allowance is just around the corner!
ถามจริงไว้แจ็คกูก็ไปเดาเลยเนาะ